วันนี้ปันอยากทำ toast ไข่ชีสจากเล่มนี้ pancake ซึ่งแบบสวยมากอะเล่มเนี้ยกรีดจริงจัง แต่ว่าปันอยากลองอะไรคาวๆก็เลยเลือก toast ไข่ชีสน่ากินมากเลยเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะคือขนมปังเขาใช้ขนมปังเปลือกแข็ง หั่นหนาหนึ่งนิ้วสองแผ่น ก้อนใหญ่มากปันหั่นไอ้ขอบมันออกไปก่อน แนว โอเคต่อไปเราจะมา ผสมไข่ไก่กันตอกไข่ เดี๋ยวนะตอกแค่ฟองเดียวและอีกฟองหนึ่งค่อยใส่บนขนมปัง โอเคค่ะฟองเดียวค่ะ สวยงามนมสดสามช้อนโต๊ะ หนึ่งสองสามพาร์มาซานแบบขูดละเอียดหนึ่งส่วนสี่ถ้วยใส่ลงไป แล้วก็ผสมเลย ต่อไปเราจะชุบขนมปังประมาณสามนาทีแต่ละด้าน ขนมปังใหญ่มากรอให้แบบว่าน้ำไข่แทรกซึมเข้าไปในขนมปัง เย่ เย่เย่เย่ พลิก ไหว เอาแล้วทำไงดี ขนมปังใหญ่ไปหรือชามเล็กไปต่อ มีความแบบว่าใช้ไข่ทั้งชามเลยกับขนมปังก้อนเดียว ห้า สี่สามสองหนึ่ง เย่หมดเวลาแล้วตึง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 หยุดโอเคเสร็จแล้วชุบจนหมดชามจริงๆเดี๋ยวเราต้องเอาไปพักบนตะแกรง texture ตอนนี้แบบว่าเหมือนฟองน้ำที่แบบชุ่มฉ่ำไปด้วยชีสกับไข่โอ๊ยอ้วนมากแต่ว่าอร่อยมากแน่ๆกินคนเดียวชีสเยอะมากอะไม่เคยกินเยอะขนาดนี้มาก่อนโอ๊ย เฮ้ ตั้งกระทะเนยบนไฟกลางพอเนยละลายและร้อนใส่ขนมปังลงทอด เนยเริ่มปุดๆแล้วใส่ลงไปแล้วนะ เนี่ยใส่ขนมปังลงทอดกดตรงกลางขนมปังด้วยหลังช้อนคือมันต้องตอกไข่ใส่ลงไปแต่ว่าไข่แดงห้ามแตกเพราะฉะนั้นปันขอตอกใส่ชามก่อน กด มันต้องหลุมขนาดไหน ไฟอ่อน เดี๋ยวข้างล่างไหม้ พอได้ยินเสียงเริ่มกลัว โอเค ซูมนะ เห็นขนมปังหลุมลงไปแล้ว โอเค ชัดมา จะใส่ไข่ลงไปเลย โอ้ย ไข่ขาว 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 หลุมเราเล็กไปเหรอ ไข่ขาวไหลออกมานอกขนมปังแล้วอ่ะ ว้า โรยชีส ชีสอีกแล้ว ชีสตะกี้ยังไม่พอเราต้องใส่อีก <gasps> ตาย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  โอ้ย น่ากินมาก ชีสเต็มมากอะ เยอะมาก ตอนนี้ในหนังสือบอกว่าให้เอาเข้าเตาอบ ปิดไฟเอาเข้าเตาอบแต่ปันขี้เกียจ ปันก็เลยจะปิดฝามันซะ แต่ว่าต้องปรับให้ไฟอ่อนสุดๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างล่างจะ ไหม้ก่อนที่ไข่จะสุก โอเค รอค่ะ รอไข่สุก ถ้ามันพังก็โทษใครไม่ได้ นอกจากปันชอบเปลี่ยนวิธีชาวบ้านไปทั่วนะ ขี้เกียจก็งี้แหละ แต่พังยังไงก็กินได้ชีสเยอะขนาดนี้ยังไงก็อร่อยอยู่แล้ว เฮ้ อุ้ย ชีสแบบว่าสุดยอด เอ้ย ไข่ ไข่ขาวเริ่มมาแล้ว แต่ชีสนี่เยอะใช่ เออ พูดถึงอ่ะลืมไปเลยว่าแบบถ้าเข้าเตาอบมันจะมีไฟจากข้างบนใช่ป่ะ ชีสก็จะแบบ ไม่ไหม้นิดนึงอะ เสียดายละ นี่คือชีสทั้งหมดเลยนะ สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ย โอ้ย อ้วนมากมาก โอเค ปันว่าใกล้ได้แล้วแหละ กินให้มันเป็นความมีไข่ลวกนิดนึงละกัน แต่มันยังเหลวๆอยู่เลยอะ เอาไงดีอะ เออ ข้างล่างมันก็ใกล้ไปแล้วนะ เอาขึ้นเลยละกัน เสร็จแล้ว หอมมากเลย มีความดึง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 ด้วย แต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนในหนังสือเลย ไม่เหมือนเลยเนาะ ดูงี้เอาเข้าเตาอบดีกว่า แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวปันเราไปจัดจานให้มันสวยขึ้นดู เย่ เดี๋ยวปันจะโรยอะไรเพิ่มนิดหน่อย พริกไทย กับพาสลีย์ เป็นไง แค่นี้ก็น่ากินขึ้นเยอะแล้ว จะกินแล้วนะ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าอ้วนที่สุดที่เคยทำมาเลยอะ โอ้ย ดึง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  เอาไงดี เจาะแล้ว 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 ไข่ขาว ไข่แดง ฮึม โอ้ย เห็นความเยิ้มไหลไหลไหลออกมา กล้องไม่เห็นแน่เลย อ่ะ หืม อร่อยมาก อร่อยมาก รสชาติแบบ รสชาติเต็มคำมาก ชีสสุดๆอ่ะ สุดยอด สุดยอด ขนมปังแบบกรอบนอกข้างในแบบชุ่ม รสชาติพุ่งมาก โอ้ย ดีอ่ะ จบแล้วทำถ่ายกิน เย้